บ้านคือปัจจัยที่สร้างความสุขสู่ผู้ที่ถวิลหาความมั่นคงความเป็นครอบครัวสู่ผู้ที่พร้อมตั้งหลักปักฐานสืบตำนานสู่คนรุ่นต่อไป ที่หมายถึงทายาทน้อยใหญ่ให้มีความพร้อมทั้งที่อาศัยทั้งบรรดาปัจจัยการมีบ้านหลังหนึ่ง จึงเป็นเรื่องที่สามารถเล่าความหมายได้มากมายและมีคุณค่าที่ครบถ้วน ดั่งบ้านหลังงามหลังนี้ณบ้านเลขที่ 32/50 หมู่ 2 ตำบลนาเกลือในโครงการหมู่บ้านหรูซอยหนองเก็บหรือซอยโรงไม้ขีดที่เรียกกัน ภาพบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นที่มีผู้คนกำลังสาละวนกับการจัดเตรียมอาหารหวานคาวทั้งยังต้อนรับขับสู้แขกที่มาใหม่ทั้งเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมที่จะมีทั้งวันและในคืนนี้ คุณมาโนช ศิริโภคาและคุณรำพึงอยู่ดีสองสามีภรรยาผู้บากบั่นตำนานการสร้างตัวเติบโตด้วยกำลังและสติปัญญาความมานะพากเพียรจนพร้อมที่จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้ตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่กับบ้านหลังใหม่หลังนี้ 17 มีนาคม 2555 แรม 10 ค่ำเดือน 4 ฤกษ์ดีวันเยี่ยมตรงตำราหาวันฉลกกับวันเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ตามพุทธประเพณีไทยที่สมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาเลิกกุศล เหล่าพระภิกษุที่รับนิมนต์นำโดยเจ้าอาวาสวัดโพธิสัมพันธ์วัดดังทางธรรมยุทธ์พระผู้เคร่งครัดวิชาแห่งพุทธศาสตร์อันเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างท่วมท้นก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพิธีแห่งนี้โดยมีเหล่าญาติสนิทมิตรสหายและแขกผู้มีเกียรติที่ได้เดินทางมาถึงรอต้อนรับอย่างมากมาย จากนั้นการสวดพุทธมนต์ก็เริ่มขึ้นอันเป็นการสร้างพุทธกุศลโดยเหล่าภิกษุสงฆ์ได้ร่วมกันบริกรรมคาถาสวดส่งท่องมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่ผู้ที่อยู่และล่วงลับที่ได้สร้างที่ได้ก่อให้เกิดเหล่าลูกหลานสืบต่อสายวงจวบจนปัจจุบันอันเป็นความกตัญญูที่เหล่าคนไทยสายพุทธมีอยู่ในหัวใจมิได้ขาด จากนั้นขั้นตอนการฉันเพลก็ได้เริ่มขึ้นโดยการลำเลียงส่งอาหารในแต่ละชุดในแต่ละอย่างที่ได้มีการจัดเตรียมไว้อย่างพิถีพิถันมีการปรุงแต่งด้วยพ่อครัวแม่ครัวมืออาชีพส่งผ่านให้เกิดความอิ่มเอมปิติสุขให้เกิดแก่พระผู้ฉันส่งกุศลผลบุญสู่ผู้ที่ได้ร่วม เมื่อแล้วเสร็จการฉันเพลพิธีสงฆ์ก็ได้เริ่มสวดขึ้นอีกครั้งพร้อมนำขั้นตอนการกรวดน้ำที่เป็นการส่งถ่ายกุศลสร้างผ่านสายน้ำสู่ผู้ล่วงลับหรือสิ่งอิทธิฤทธิ์ในอีกภพด้วยจากนั้นพระผู้เป็นเจ้าพิธีก็ได้นำพระพุทธมนต์ที่เสร็จจากการบริกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ส่งพระราธิฤทธิ์ทำพิธีเจิมที่หน้าประตูบ้านเพื่อเสริมสิริมงคล สร้างสิ่งกันวิบัติภัยหรือสิ่งร้ายไม่ให้กล้ำกลายมาในบ้านในครอบครัวอันความผาสุกสู่ผู้เป็นเจ้าของ ต่อด้วยการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่บ้านรวมถึงแขกเหรื่อที่ร่วมงานให้ได้รับเอาน้ำพระพุทธมนต์สร้างกุศลเสริมสิริมงคลให้กับตนในวันมงคลที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ จวบจนเสร็จสิ้นกิจสงฆ์คณะสงฆ์จึงได้เดินทางกลับเหลือไว้เพียงผู้ร่วมงานที่ถึงเวลาลิ้มรสความอร่อยสูตรเด็ดต่างลงมือรับประทานอาหารพร้อมพูดคุยกันอย่างออกรสจวบจนลุล่วงผ่านงานภาคกลางวัน เมื่อสนธยามาเยือนตะวันฉายแสงส่องก็ล่องสู่พิภพตามตำนานความร่มเย็นก็เริ่มขยายตัวแผ่ความมืดกระจายไปทั่วสารทิศแต่ไม่ได้สร้างความหม่นให้กับงานบ้านนี้ได้เลย ที่มีทั้งไฟแสงสีเสียงกับผู้คนที่เริ่มทยอยมาสู่งานอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายด้วยทั้งแสดงความยินดีทั้งอวยพรให้สุขสมหวังทั้งของขวัญของกำนันร่วมทำบุญกันอย่างมากมาย ด้วยความตั้งใจจัดงานเลี้ยงขอบคุณแรงใจกายที่ได้จากผู้คนเป็นพิเศษได้การสนับสนุนจากผู้คนที่ได้เชิญมาร่วมสร้างความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจด้วยวงดนตรีไฟแสงสีสดใสงดงามทั้งการแสดงที่จัดเต็มให้ได้ร้องให้เล่นกันอย่างสนุกสนานทั้งอาหารรสเยี่ยมที่บรรจงเลือกให้เป็นพิเศษคุ้มค่ากับการเสียสละเวลาของผู้ที่มีเกียรติทุกๆคน และด้วยในช่วงพิธีการเจ้าภาพก็ถือเอาเวทีเป็นที่แสดงการขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานพร้อมทั้งได้ตอบแทนด้วยเสียงเพลงที่จัดเตรียมไว้อย่างสนุกสนาน แถมด้วยการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องศิลปินมากความสามารถอย่างวินัยรุ่งปราการที่ขนเอาความบันเทิงและชาวคณะมาจนเต็มอิ่มสร้างความสุขให้แก่ผู้คนได้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งนักร้องเสียงดีลีลาเด็ดกับแดนเซอร์วัยใสๆเขย่าใจคนดูอยู่ตลอดเวลาจวบจนล่วงเวลาเลิก นี่คือความสุขที่ได้สร้างความภูมิใจที่ได้ร่วมของคนทุกฝ่ายทั้งเจ้าภาพทั้งผู้ร่วมงานที่แสดงออกมาทางสีหน้าแววตาแห่งความสุขเป็นการบรรจบกันที่ลงตัวเป็นการพบกันที่น่าชื่นใจทั้งแขกที่มาไกลห่างหายกันหลายเดือนปีก็ได้มีโอกาสมาพบหน้าทั้งที่แขกใกล้ได้มีโอกาสมาร่วมยินดีร่วมรับเอากุศลผลสร้างกันอย่างทั่วทั่ว ประเพณีที่ดีอันนี้เกิดจากบรรพบุรุษได้เห็นถึงมิตรภาพเห็นถึงการอยู่ร่วมเป็นเรื่องสำคัญความรักความผูกพันที่ได้มีให้แก่กันก็จะแสดงออกมาเมื่อมีกิจกรรมที่ได้เกิดได้มีโอกาสดังเช่นงานนี้